มาอะระหัง สัมมาอะระหัง สัมมาอะระหัง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ อะระหัง สัมมาอะระหัง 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 ระหัง สัมมาอะระหัง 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 สัมมาอะระหัง